ทุกคนคิดว่าแสงเหนือเอเชียอยู่ที่ประเทศไหนกันคะ ที่นี่คือเมืองโม่เหอ เป็นเมืองที่อยู่ทางเหนือสุดของจีน จึงทำให้เราได้มีโอกาสพบแสงเหนือเอเชียได้ค่ะ แล้ววันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวและรู้จักกับเมืองที่อยู่ทางเหนือสุดของจีนกันค่ะ เริ่มต้นทริปด้วยการไปเยือนเมืองไฮลาเออร์ ไปชมความยิ่งใหญ่ของจัตุรัสเจงกิสข่าน ที่นี่ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของนักรบผู้ยิ่งใหญ่ และสัมผัสทุ่งหญ้าฮูลันบูเออร์ที่กว้างสุดสายตา ต่อมาจะพาไปเยือนสวนช้างแมมมอธที่นี่จะมีการจัดแสดงรูปปั้นช้างแมมมอธขนาดใหญ่อีกด้วยค่ะ และชมไฮไลท์แม่น้ำริบบิ้น 186 สายน้ำที่เป็นธรรมชาติอันงดงามคดเคี้ยวราวกับริบบิ้นค่ะ และมาแวะเดินเล่นกันที่จัตุรัสความหนาวของเมืองเกิ้นเหอ ที่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์สำคัญของเมืองนี้ และพาทุกท่านเดินทางสู่อุทยานป่าดงดิบซงหยวน ที่นี่ถือว่าเป็นป่าที่สมบูรณ์มากๆเลยค่ะ และมุ่งหน้าสู่เมืองโม่เหอ เมืองที่เหนือที่สุดและหนาวที่สุดในจีน พาทุกคนไปสัมผัสบรรยากาศที่อบอุ่นของหมู่บ้านเป่ยจี้ และแวะส่งโปสการ์ดที่ไปรษณีย์เหนือสุดของจีน และสำหรับทริปโม่เหอแมนจูเรียนี้ยังมีสถานที่อื่นๆให้ท่องเที่ยวอีกมากมาย หากท่านไหนสนใจร่วมเดินทางอย่าลืมทักหา Panda Holiday นะคะ